สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> นี่ก็อยู่กับน้องสาวพี่น้อง กะก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่องน้องอานนท์ รัชชานนท์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิฮอด 1,000 แล้วพี่น้อง ใกล้สิผ่านแล้วพี่น้อง ขอแฮงใจจากพ่อแม่พี่น้องเด้อ เข้าไปติดตามน้องหลายๆ พี่น้อง ให้ผ่านกฎยูทูบ จะได้มีค่าขนมให้น้องอานนท์พี่น้อง นั่นล่ะเนาะ <laughs> กะมื้อนี้กะแล้วเวียกแล้วงานแล้วพี่น้อง กะมานั่งอยู่หลังกระท่อมเก่า กะน้องกะได้กระท่อมใหม่แล้วพี่น้อง ส่วนกระท่อมใหม่กะสร้างใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง ใกล้สิสมบูรณ์แล้ว กะมื้ออื่นถือว่าจบงานกับทีมงานลุงนภา พระเลี้ยงพี่น้อง ครบทีมงานมาซ่อยกันมื้อนี้ ใกล้สิสำเร็จแล้ว มื้อนี้ไปโรงเรียนเป็นจั่งใดล่ะ <laughs> เฮียนหยังแหน่มื้อนี้ จื่ออยู่บ่ มาละ
ที่ว่าภาษาลาว
อ๋อ วิชาภาษาลาว <laughs> ยังอยากอายๆ อ่ะ ปิ่นไปก่อน ยิ้มงามๆ <laughs> เฮียนวิชาภาษาลาวมื้อนี้น้องว่า กะมื้อนี้น้องมาพร้อมน้องนัทพี่น้อง น้องนัทไปฮับอยู่โรงเรียนบ่ล่ะ
โดย
ไปฮับอยู่โรงเรียน <laughs> มา กะตอนแลงจั่งใด กะได้ยินพ่อเพิ่นว่าสิเฮ็ดปลาดุกสู่กิน ปลาดุกที่บ่าวกุ้งซื้อมาเช้านี่แหละพี่น้อง เช้านี่กะเพิ่นปิ้งปลาดุกนะพี่น้อง หว่างเที่ยงนะ ปิ้งปลาดุกกินนำเพิ่นว่า ที่บ่าวกุ้งซื้อปลาดุกมากะเพราะว่าปลาดุกเฮาขังได้หลายมื้อพี่น้อง มันบ่ตายนะพี่น้อง เฮ็ดกินหลายๆ เทื่อ <laughs> นั่นล่ะเนาะ มื้อแลงนี่ได้ยินเพิ่นว่าสิอ่อมหรือแกงปลาดุกนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าบ่าวกุ้งซื้อผักมาให้นำ ผลงานวันนี้พี่น้อง เกือบสำเร็จพี่น้อง พ่อหวาน อ้ายนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อีกหน่อยหนึ่งเนาะพ่อหวานเนาะ
มื้ออื่นนำอีก มื้ออื่นนะ
เรียบร้อย
น้ำฝนนะ
เออ เป็นสีน้ำแมทเนาะ
พี่น้อง บ่าวโป๊ด
ถืกน้ำฝนครับ เพราะว่าะ
เฮ็ดหยังซั่นน่
ยาวสุด เพิ่นไปเลยนะ
โอ้ เพิ่นนึ่งข้าวบ่ เอา น้องสายก็มาแต่โรงเรียนเลยละ
ออกมามีแต่น้ำ
สวัสดี
เออ <laughs> ก็มาแต่โรงเรียนพี่น้อง มื้อนี้ก็เอื้อยนัทมาส่งเพิ่น เพิ่นว่า มาเบิ่งทางนี้ เพิ่นเฮ็ดหยังพ่อใหญ่เพิ่น
ฮะ นึ่งข้าวบ่
พ่อนึ่งข้าว มาซ่อยพ่อไหมล่ะเจ้า
น้ำกินแล้วพ่อ
พ่อใหญ่ เฮ็ดหยังอยู่ สบายดีพี่น้องแหน่
สบายดี
นึ่งข้าวบ่พ่อใหญ่ โอ้ ดังฟืน เจ้าบ่ได้จูดถ่านหยังบ่บัดนี้ ฟังเบิ่งแล้วนี่ก็เนาะ
พักผ่อนก่อน เพิ่นย่อเฮือนย่อซานแล้วก่อน
แล้วเฮือนแล้วซานเพิ่นสิเฮ็ดต่อพี่น้อง ถ่านกะฝนตกกะมันเจื้อนเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอามา หากันมาแต่อาบน้ำบ่ล่ะเจ้า หากันมาแต่อาบน้ำ ไปหาเช็ดโตแล้วก็นุ่งเครื่องงามๆ ล่ะไป ไปนุ่งเครื่องงามๆ ล่ะ พอหนึ่งเข่า ดังฟืนนะพอเนาะสบายเนาะ อุ่นข้าวเย็นนะบ่ อุ่นข้าวเย็นน้ำดีกว่าทิ่มพี่น้องเอ้ย บ่มีเป็ดมีไก่เนาะ
โอ้ย
มีเป็ดมีไก่ก็เก็บเป็ดเก็บไป เดี๋ยวแล้วเฮือนแล้วซานกันพี่น้องเบิ่งกันอีกหอมหนึง
ถ้าเอา พาเนี่ยที่ก็ไก่
อันผาแทบมันตัวใดมันเหลือเจ้าก็มาเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่เนาะ เฮ็ดคอกไก่เฮ็ดหยังพี่น้อง ตอนนี้กาค่อยค่ำลงแลงเลยพี่น้อง ตะเวนใกล้สิตกดินเลยพี่น้องแต่ว่าทีมงานซุมเฮากันยังบ่ทันกลับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหากะเรียกแล้วเวียกแล้วงานพี่น้องพักผ่อนอีกจัก5 นาที10 นาทีก็สิพากันกลับพี่น้อง พี่น้อง ค่อยค่ำลงแลง ตะเวนแดงๆพี่น้อง ต่อกับแสงน้ำงามคักเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง กลับมาฮอดห้องเลยเด้อพี่น้อง สามีเพื่อเทศยังกินนั่นน่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้องนนท์กับพี่น้อง น้องอานนท์ก็รับเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ดังกวบเฮ้ยน้องอานนท์ นอนโดดแล้วเฮ้ย
หาไปหน้าของได้ไหม
หากันนอนเมื่อกี้เดียวอะไงนะ
รับตื่นรับตื่น
เปิดมาให้พี่น้องเบิ่งหน้าคน ขี้ดื้อนอนรับแน่โอ้น่ารักเด้อพี่น้องตอนเพิ่นนอน
รับตื่นรับตื่นแม่ลินมันเมื่อยเลย
<laughs> คือสิเมื่อยเนาะ
เมื่อยเลย
อ่ะ พ่อก็หากลับมาพี่น้อง หากลับมาแต่ทำงานเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ก่อน แม่ได้เฮ็ดหยังทางนี้
โอ้กำลังเห็ดกินอยู่จ้า
ได้อะหยังกิน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> อ่ะนั่นยังกินให้
ได้ปลาดุกเด้อจ้านี่
สิปิ้งปลาดุกบ่ไอ้ยังในหม้อนะกวบไว้นะ
เห็นบ่ อัน เป็น เขียดเนาะอ้อ
ยังเลย
อ้อเขียดบ่เพิ่นอื่น
เอาว่าใหม่ดูเปิดแพทก่อนพี่น้องคือยังเมนูยังนี่
อ้อเขียด
เอาเขียดโอ
เขียดน้ำเต้าเขียดหน่อยเด้อ
้ เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะ นะทางด้านนี้
แซ่บแล้ว
กำลังสิปิ้งปลาดุกวะ
จ้าแม่นแม่น ใส่อันนั้นหัวสิงไข่
ปิ้งอ๋อ มาเริ่มเลย <laughs> เฮ็ดกินแรงพี่น้อง
ไปกินถ่าบอกพุ่งมากเลยพี่น้องจ้า
ไปได้สมิงอยู่กับน้องนนท์มาเนี่ย
โอ้ยเหงาเด้ เหงาหมดมือเลย
ลูกบ่ดื้อบ่
พา ก็บ่ได้ดอกอันไอติมเด้บ่ลิ้นนำพาเพิ่นเลาะลิ้นนำมาห้องนี่แหละหน้าบ้านนี่
แม่มาเล่นน้ำ เฮ็ดกินแรงพี่น้อง
กินถ่าบ่พุ่งมา
<coughs> มากุ้งก็จะ เจ็บคอพี่น้อง กินน้ำเย็นหลาย
เข้าเลย
เพราะว่า ไปซอยเวียกทั้งนั้นแล้วก็แบบไม่เมื่อยนะร้อนๆพี่น้องก็เลยกินน้ำเย็น กินคู่มือเลย <laughs> 3 มื้อเลย รู้สึกเจ็บคอ
อากาศก็จะกว่าอะไรเนาะ
อากาศการร้อนๆหนาวๆพี่น้องอากาศเปลี่ยน
แม่นแม่นห้อง
อยู่ตลอดเวลาเลย เอ้า แม่น้องอานนท์บอกลาพ่อแม่พี่น้องกันได้บ่นี่
ลาลุงป้าไปก่อนเลยจ้า ผู้ใดมาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอานนท์รัชชานนท์เนี่ยเด้อพี่น้องจ้า ฝากช่องน้อยๆเนี่ยเด้อพี่น้อง ฝากน้องอานนท์ตาดำๆเนี่ยเด้อจ้า
<laughs>
ลาไปก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงจ้าสวัสดี
คลิปใหม่ภาพใหม่พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
บายจ้า